บางคนมีรักก่อนมีเซ็กบางคนมีเซ็กก่อนมีรักบางคนมีรักไม่มีเซ็กบางคนมีเซ็กไม่มีรัก
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็กซ์นะฮะ เราจะพาไปเสม็ดกันฮะ ไม่ทราบว่า
ว่าไงครับ
เพื่อนกันคืนนี้จะได้กันป่ะครับอ๋อ เฮ้ย คือมึงมาเสม็ดนะเว้ย มันก็ต้องเสร็จทุกลายดิวะ
ฉันอายุสิบเจ็ดเองอะม หกฉันก็เรียนไม่จบอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
ออกมาช่วยข้างนอกก่อน นั่นอาจารย์ที่โรงเรียนเรา ความจำเสื่อมเหรอ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าจริงเลย
เดี๋ยวนี้ฮอตนะ
คืนนี้แดกเหล้าปะเนี่ย ฉลองปิดเทอม
เดี๋ยวกูโทรเคลียร์ที่บ้านกัน เรื่องเมื่อคืนน่ะมึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ถ้ามึงเล่าอะ กูเล่นมึงแน่
ริท เมนแอนไม่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
ฉันถามแกจริงๆเหอะ นี่แกรักฉัน อยากมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าแค่รับผิดชอบให้มันจบๆไปวะ
มัวแต่คิดมากอยู่เงี้ย เมนมันจะมาได้ไงอะ
มึงนั่นแหละถุงหมดยังเสือกเอาอีก ไอ้บอกว่าแตกหน้าทันไงไอ้เหี้ย